หยุดได้หยุด 10 ข้อ ห้ามทำในบ้าน อาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด 10 ข้อ ห้ามทำในบ้าน ที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดี ท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เชิญทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด 10 ข้อห้ามที่จะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราว บาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ใครที่อยากปลดหนี้ อยากปลอดภาระหนี้สิน อยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้เรามีศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้านเพื่อเสริมดวงการเงิน ช่วยท่านหมดหนี้หมดสิน และแต่ละข้อที่นำมาแนะนำนี้ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถทำได้ และคาดไม่ถึงทีเดียวค่ะ 10 ข้อห้ามที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต โดยครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ มีดังนี้ค่ะ 1. ข้อห้ามข้อที่ 1 ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถแขวนได้ค่ะ แต่สำหรับร้านค้า เย้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกา เป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออกไป ทำให้ปัญหาหนี้สินติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาด เรื่องการเงินได้ง่ายค่ะ ข้อห้ามข้อที่ 2 ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนามบริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้าน หมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้นหลังบ้าน ห้ามปลูกต้นบระเพ็ดหรือต้นไม้ที่มีหนาม เพราะจะทิ่มแทงเงินทอง เงินเก็บ เงินที่คุณนั้นจะเก็บไว้ใช้ยามแก่ ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้ได้ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นอีกด้วยค่ะ ข้อ 3 ข้อห้ามข้อที่ 3 ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหักเก็บไว้ในบ้าน เช่น ถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้วควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตก หรือมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ ตามหลักฮวงจุ้ยหมายถึง โถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณก็จะเป็นหนี้ หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้คุณนั้น บริหารทางการเงิน ได้ไม่ดีค่ะ ข้อ 4 ข้อห้ามข้อที่ 4 ห้ามนำขยะหรือของแตกหัก ไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด ที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่า เราจะไม่มีโชค เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยค่ะ ข้อ 5 ข้อห้ามข้อที่ 5 ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิน 3 วัน ท่านใดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ห้ามวางของไหว้ ไว้นานเกิน 3 วันเด็ดขาด รวมน้ำด้วยค่ะ หากไหว้ด้วยของสด เช่น อาหาร ดอกไม้ หมากพลู ผลไม้ แล้วไม่สะดวกเก็บ เนื่องจากไม่อยู่บ้าน แนะนำให้จุดธูป รอธูปหมด ยกลาได้เลยค่ะ เพราะหากทิ้งไว้ จนนานเกิน 3 วัน ถือว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์เวลาที่คุณเป็นหนี้ จะไม่สามารถหลุดพ้น สภาพหนี้สินได้ค่ะ 6. ข้อห้ามข้อที่ 6 ห้ามให้เตียงนอน โซฟา ที่นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ส่วนของโครงสร้าง เช่นโครงก็เช่นกันค่ะ แนะนำให้เปลี่ยน เพราะส่วนนี้หมายถึง รากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ ข้อ 7 ข้อห้ามข้อที่ 7 ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้งโดยไม่ปิดท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้านแล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่นค่ะ เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่เข้ามาจะถูกโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ยเป็นห้องแห่งการจัดสมดุล ในเรื่องของการเงินการทอง และการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อ 8 ข้อห้ามข้อที่ 8 ห้ามให้บันได หรือทางเดินภายในบ้าน ชำรุดเสียหาย หากมีต้องซ่อมแซมให้ดี เพราะบันได และทางเดินถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้าหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงด้านการเงิน ทำเท่าไรก็จะยังรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไรก็หมดไปกับผู้อื่นค่ะ ข้อ 9 ข้อห้ามข้อที่ 9 ห้ามวางตู้เซฟหรือที่เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะส่งผลให้เราเหมือนโดนกดทับ กดดันด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางทางปลายเตียงหรือมุมอื่นดีกว่าค่ะ ข้อ 10 ข้อห้ามข้อที่ 10 ห้ามใช้ถังขยะไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมายคือเงินหมุนเวียนถ้าเปิดอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ ขาดสภาพคล่อง ไม่หลุดพ้นความเป็นหนี้ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ต่อไปนี้คือเป็นเรื่องวิธีการแก้กรรมหนี้กรรมหนี้สินทำอย่างไรเงินก็ไม่พอใช้ บางคนทำงานหนัก แต่เก็บเงินไม่อยู่มีหนี้ล้นพ้นตัว เชิญทุกท่านรับชมรับฟังค่ะ วิธีแก้กรรมหนี้สินวิบากกรรมทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น พบอุปสรรค การเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดีแต่ก็มีเหตุให้แย่ลงทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหา กับเรื่องการเงิน อาจเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น หลอกลวง หรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน รู้หรือไม่รู้ก็ตาม กรรมยังติดตามมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิต ติดวิบากกรรม ทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือแผ่เมตตาให้กับตัวเอง กับผู้ที่ เราเคยกระทำ และแม้แต่ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่บุญกุศล ทำบุญ และขออโหสิกรรม มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินมีปัญหา หลายคนดวงตก ฉะนั้นนี่คือวิธีแก้กรรม แก้ดวงแบบง่ายๆ แต่เห็นผลค่ะ หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก่อน แต่พอเก็บได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้น จ่ายออกไป ไม่ได้ เอาเงินที่เก็บ ไปทำอย่างที่ใจหวัง มีเรื่องต้องจ่ายเงินตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บเงินอีก ก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินอีก นั่นแหละ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร กรรมเหล่านี้มาจากส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่น มาจากอดีต ไม่ว่าชาตินี้ หรือชาติไหน หรือเอาเงินทอง ของคนอื่นที่เก็บได้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตำเลย หรือหยิบยืมเงินคนอื่น แต่ไม่คืน อย่างนี้คือ เศษกรรม เรื่องของเงินของทอง มีเท่าไรจะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อย ก็ว่าไป มันส่งผลค่ะ ทำให้พอมีเงิน คุณจะไม่สามารถเก็บได้เลย และที่สำคัญ อาจจะเป็นการโกงคนอื่นในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงิน เพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้วิธีหลอกลวง ทำให้ส่งผล ในเรื่องของการเงิน และกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าหากเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาเงินไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นมงคล แต่คุณกลับเอามาใช้เที่ยวเล่น กินดื่ม จะส่งผลกับคุณ อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนี่คือ วิธีแก้กรรมอย่างง่าย ข้อ 1 หมั่นบริจาคทาน ในวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำใน1สัปดาห์1ครั้งค่ะ ข้อ 2 พยายามอุทิศบุญกุศล ให้กับผู้ที่เคยล่วงเกินมา ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ ท่านนึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ให้ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ของคุณจะดีขึ้นค่ะ ข้อ 3 แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขา มาแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใคร แต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตา ได้เป็นอย่างดี และพยายามทำบุญตักบาตรในวันโกน วันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ที่สำคัญอย่าลืม ข้อ 1 แผ่เมตตา และขออโหสิกรรมให้กับตัวเราก่อน ถ้ารู้ว่าเราเคยกระทำผิด ข้อ 2 แผ่เมตตา แผ่บุญกุศล ให้กับผู้ที่เราเคยล่วงเกิน ผู้ที่เรากระทำทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจ ข้อ 3 แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณ ออกไปกว้างๆ ทั่วๆ เยอะๆ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตา เรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แน่นอนค่ะ สาธุค่ะ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ